แล้วอย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะครับผม
รู้ครับผมนะฮะทานกาแฟทุกๆเลยนะครับ หรือว่าจะไปเช็คตัว ครับผมแล้วก็ ทีวีโอที
โครงการ Honda RUN 2024 จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดหาทุนให้แก่โรงพยาบาลสำหรับจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลนในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่บริษัทได้ดำเนินกิจการอยู่
สวัสดีครับ พนักงานและครอบครัว Honda ท่านผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ Honda สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สำหรับกิจกรรมงานวิ่งการกุศล Honda Run 2024 ในครั้งนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม เพื่อสังคมที่เกิดจากความตั้งใจของ Honda ขอบคุณครับ
Honda Run 2024 Ayutthaya เย้ เจ็บอะไรฮะ เรามีทีมตรวจพยาบาลนะครับ จากอยุธยาขอบคุณจากโรงพยาบาลด้วยนะครับ จากบริษัทอาร์ 9 8 7 6 5 4 3 2 1
Checkpoint ตอนนี้ก็3 กิโลครึ่งฮะ ยังเดินอย่างต่อเนื่องไปเรื่อย
ยังไหวไหมคะ
ๆไหวฮะใจ
ใจยังไหวอยู่
ไป10 โลปะเนี่ย10 โลไปเป็นเพื่อนปล่อย
ปล่อยบอกปล่อยกูไว้เถอะคนเดียว
เอาลูกโป่งเราไป
แรงนะ ต้องถอดเสื้อด้วยนะ
Checkpoint ตอนนี้ก็3 กิโลครึ่งฮะ ยังเดินอย่างต่อเนื่องไปเรื่อย
ยังไหวไหมคะ
ๆไหวฮะใจ
ใจยังไหวอยู่
ไป10 โลปะเนี่ย10 โลไปเป็นเพื่อนปล่อย
ปล่อยบอกปล่อยกูไว้เถอะคนเดียว
เอาลูกโป่งเราไป
แรงนะ ต้องถอดเสื้อด้วยนะ
ไม่เจอก็ต้องปล่อยเนี่ยที่สวย เส้นชัยอีก1 กิโลนะฮะ Honda RUN 2024 Ayutthaya วัดส้มแล้วครับ สำเร็จ โอเคครับ รับกับมือด้วยครับ ขอบคุณครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ Honda The Power of Dream
ถ่ายรูปคู่กันไหม โอเค เหมือนกัน รูปนะ
ก
โอเค 1 2 3
1284 พระนครศรีอยุธยา รบกวนขยับรถนิดนึงนะคะ
1 2 3อีกทีครับ อีกทีหนึ่ง 1 2 3